ศูนย์
มาแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศครับทีมชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอเจอกับภูเวียงสปอร์ตครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ชิงชนะเลิศนะครับ ชนะสองในสามเซตนะครับแข่งขันยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับเซตที่สามถ้าเสมอกันนะครับเซตที่สามแข่งที่สิบห้าแต้มนะครับ แชมป์เก่าภูเวียงสปอร์ตเสื้อสีเหลืองน้ำเงินนะครับเสื้อสีเหลืองฟ้าเหลืองน้ำเงินนะครับเจอกับทีมชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอนะครับโอ้โหวัดหัวเน็ตเหมือนกันครับ
หนึ่ง ศูนย์ กีฬาสงเปือยได้แต้ม
แต้มเสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ดูเดือดนะครับ ธรรมดาเซียนมองว่าทีมแชมป์เก่าเนี่ย น่าจะเป็นฝ่ายมีโอกาสชนะห้าต่อสี่หรือสามต่อสองประมาณนี้นะครับ
หนึ่งเท่า
เจ้ากันจับยกมาครับเจ้ายิมเตะแก้ครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหสองต่อหนึ่งครับคู่ขี้สูสีส่งกันเป็นคู่ชิงนะครับต้องบอกกันครับชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอเนี่ยครับชนะรวดนะครับ ชนะรวดมาก่อนนะครับในรอบสิบหกทีมนะครับ
สอง หนึ่ง
ส่วนแชมป์เก่าก็ชนะรวดเหมือนกันนะครับ ไม่มีข้อกระหาไม่ข้อกังขาครับชนะรวดมาเหมือนกันครับจะเม่นเปิดยกมาเจ้าโอ้โหครับเตะร้อยเหมือนกันครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
วิเคราะห์กำนาวิเคราะห์อ่า ต้องวิเคราะห์ทักษะของนักกีฬานะครับ เจ้ายิมตัวเตะน่าจะเป็นต่อเจ้าแบ็กอยู่เก้าต่อสิบนะครับสิบต่อเก้านะครับ ส่วนตัวยกเจ้าเม่นก็จะยกดีกว่าเจ้ากันอยู่สิบต่อเก้าเหมือนกันครับคู่ขี้สูสีครับ
สอง เท่า
ส่วนลูกเสิร์ฟเจ้ายิมน่าจะกินเจ้าแบ็กอยู่นิดหน่อยครับเจ้ายิมเปิดหัวครับเจ้ายิมกัดยกมาโอ้โหเจ้ายิมเตะพลาดไปแล้วครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
โอ้โหชมไม่ได้ครับ โอ้โหลูกยกมาก็สวยนะครับแต่เสียบได้ยังไงครับ โอ้โหจังหวะพลาดมีให้สำหรับเจ้ายิมภูเวียงครับ ปกติอัตราการเตะในเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ที่จะได้แต้มนะครับ แต่ความเขี้ยวของเกมมันเพิ่งไปเกมเริ่มต้นเกมที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ
สามสอง
แต้มสามต่อสองครับ เจ้าการเปิดหัวยกมาเจ้ายิมครับพลาดไม่ได้ครับโอ้ตีหัวโอ้ยครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
โอ้เจ้าการยกยกแทงหัวเจ้ายิมเกินไปครับเตะไม่ได้ครับลูกนี้ครับ มันไม่ใช่การเตะลูกหน้าแล้ว ลูกนี้นะครับต้องตีหัวเลยแม่ก็ต้องกระโดดเขี่ยเท่านั้นนะครับ เขี่ยด้วยหลังเท้าเท่านั้นนะครับลูกนี้ครับ
สาม เท่า
สามต่อสามครับเจ้ายิมโอ้โห กรรมการเพิ่งขานแต้มมาแล้วเจ้ายิมชิงลงมือเสิร์ฟก่อนเลยนะครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ภูเวียงสปอร์ตกองเชียร์เยอะ
สี่
มากๆครับ
สาม
ด้วยความเป็นเจ้าถิ่นนั่นแหละครับ ส่วนชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอก็เป็นเจ้าถิ่นเหมือนกันครับแต่ตัวนักกีฬาครับ โอ้กากันครับเจ้ามิน โอ้โหครับสำเร็จโทษด้วยเจ้าแบ็คเลยครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับลูกลงช่องกลางพอดีครับ แชมป์เก่าอาการหนักแล้วครับโดนนำสองแต้มแล้วครับ นอกจากจะล็อกได้เพื่อให้แต้มห่างแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเนี่ยคือต้องต้องเสิร์ฟได้แต้มด้วยนะครับ
ห้า สาม ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหครับ นอกจากจะล็อกได้แล้วต้องเสิร์ฟได้แต้มจากลูกเสิร์ฟด้วยนะครับ
สี่ห้า
แต้มสี่ต่อห้าครับเจ้าหญิงเสิร์ฟครับเจ้าเม็ดเปิดหัวยกไปครับ เจ้าแบ็ค โอ้โหไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
แต่ถ้าแอดมินมองประสบการณ์ของการเดินสายหรือว่าเกมกีฬากดดันเยอะๆนี่ทางภูเวียงสปอร์ตจะมีความต้องบอกประสบการณ์เยอะกว่า
หก สี่
ต้องดูครับจากการเปิดหัว ยกมาโอ้โหเจ้าการแตกลูกเสิร์ฟครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ดีครับ ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอมาดีครับ
เจ็ดสี่ ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ไหลเข้ามาแล้วครับ ต้องเสิร์ฟได้แต้มถึงสองลูกนะครับ เพื่อให้แต้มเสมอกันนะครับ
ห้า เจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟมากลางเจ้าเมนจับซ้ายยกไป โอ้โหโดนตัวเจ้าการครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
เจ้าแบกก็พยายามจะขอโทษเจ้ากันนะครับแต่เจ้ากันยังไม่หันมามองนะครับ โอเคครับ ขอโทษขอโพยกันนะครับ อย่างที่แอดเรียนแจ้งนะครับเป็นแชมป์ว่ายากเลยครับการรักษาแชมป์ยิ่งยากกว่าครับ
แปดห้า
แปดต่อห้าครับ เจ้าการจับโอ้โหเจ้ากันผิดฟอร์มไปเยอะครับ
ชมรมกีฬาได้แต้ม
แตกลูกเสิร์ฟซ้าย แตกซ้ายของลูกเสิร์ฟเจ้าแบ็คนะครับ เหมือนจะทำการบ้านมาดีนะครับ
เก้าห้า
เก้าต่อห้าครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ต้องบอกว่าเจ้าแบ็กนี่จี้เจ้ากันอย่างเดียวครับ เจ้ากันขาดความมั่นใจไปหน่อยนึงครับ
หกเก้า
ใช่ครับวัดกันที่ความนิ่งของตัวยกครับ เพราะว่าตัวเตะนี่ไม่ได้หนีกันครับอัตราส่วนเก้าต่อสิบ สิบต่อเก้าครับ ตัวสุดตัวเตะไม่ได้หนีกันครับอัตราส่วนไอ้
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ความไม่ยำในการเตะไม่หนีกันครับ อย่างที่แอดมินแจ้งวิเคราะห์ไปตอนแรกนั่นแหละครับ ตัวยกฝั่งของเจ้าเม่นจะดีกว่าเจ้ากันอยู่หน่อยๆครับ แต่พอจริงเล่นจริงเนี่ยคือเริ่มห่างกันเยอะแล้วครับ
สิบ หก
เจ้ายิ้มเปิดเจ้ากันยกมาเจ้ายิ้ม ไม่เหลือเหมือนกันครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ความน่าจะเป็นของบรรดาเซียนมองว่าฝั่งภูเวียงสปอร์ตขี่อยู่นะครับ
เจ็ด สิบ
ก่อนเกมนะครับแต่พอเตะกันจริงๆเนี่ยดูกลายเป็นว่า ดูครับเจ้าเมนตามยกได้ครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
เจ้าแบงก็เตะหายตายเหมือนกันครับ เอฟ ซี สงเปือยขอบคุณครับ เชียร์กันได้นะครับ ต้องบอกว่าชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเนี่ยพัฒนาเรื่องกีฬาขึ้นมาเยอะ
สิบเอ็ด
มากๆครับ
เจ็ด
ตั้งแต่มีท่านนายกสัญญาชาโทเข้ามาบริหารงานนะครับให้ความสำคัญกับกีฬาเยอะมากครับ ออกครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
เป้าหมายเดียวของทางเจ้าแบ็กนี่คือเจ้ากันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเจ้ายิมก็มองว่าให้เจ้ากันเสือเขาเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมานะครับ
แปด สิบเอ็ด
เอาดีแอดดูนะครับ ถ้าเจ้ากันเสิร์ฟกินได้นี่ความมั่นใจขึ้นมาแน่นอนครับจะแบ็กเปิดหัวจะเม่นยก โอ้โหไม่เกี่ยวครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ผู้ชิงชนะเลิศนะครับ ต้องดูว่าใครจะกุมความได้เปรียบในเซตแรกไปก่อนนะครับ
สิบสอง แปด
เจ้าการจับยกมาเจ้ายิ้ม ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
แต่อย่างนี้ไม่มีใครเกี่ยวครับ ยังคงให้ความมั่นใจรู้สึกของเจ้ากันอยู่นะครับ
เก้าสิบสอง
เก้าต่อสิบสองครับ เจ้าเบนโอ้โหแต่ครับ โอ้โหยังเตะได้ดีครับ ลูกลงครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ลูกลงเยอะอยู่ครับ
สิบสามเก้า
สิบสามต่อเก้าครับ เจ้ายิมเปิดเจ้ากันยก ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
สมกับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับกีฬาประเภทดับเบิลลูกประชาชนภายในนะครับอำเภอภูเวียงครับเทศกาลงิ้วภูเวียง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับ
สิบ สิบสาม
สิบต่อสิบสามครับ ขอบคุณที่ท่านที่ตามรับชมนะครับอยู่ผมชายอิสระมีเจ้าสำราญครับเจ้ามิ้นตักยากอยู่นะครับ โอ้เจ้าจำเด็กโคเลยครับ โอ้เจ้าเมนครับแต่
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ไม่แต่ลูกเสือแต่ก็ยกมายากครับ โอ้เจ้าแบ็คเจ้าแบ็คก็ตีหัวแต่ลูกมันล้นไปแล้วครับ เอาละครับเอาละครับเซตแรกครับความเชี่ยวของภูเวียงสปอร์ตครับ ก็ไม่ยอมให้ผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ
สิบเอ็ด สิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับสองแต้มเท่านั้นนะครับ โอ้ถ้าได้แต้มนี้มานี่โอ้ได้เคียงครับจะแบ็คเปิดหัวจะไม่ยกไป แบ็คเตะครับ ออกครับโอ้โหสิบสองสิบสามครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้โห มาจริงๆครับ โอ้โหภูเวียงสปอร์ตครับความเชี่ยวครับ ความเก่าของเกมครับ เสือยังคงไว้ลายนะครับแต่ถ้าไม่มีลายมันอายเขียดครับ
สิบสอง สิบสาม
สิบสองสิบสามครับโอ้โห ได้อีกแต้มไหมโอ้โหเจ้าการเสิร์ฟเข้าพื้นไปเองครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ห่างกันสองแต้มครับเอาครับ ยังคู่ขี้สูสีครับ ล็อกได้ก็ห่างแค่แต้มเดียวครับ กีฬาแต้ม rally point นะครับนับแต้มไหลครับ
สิบสี่ สิบสอง
สิบสี่ต่อสิบสองครับ เจ้าการจับซ้ายเจ้ายิมลากเอง โอ้โหครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ต้องบอกว่าต้องแบกเจ้ากันอย่างนี้ดีกว่าครับ แอดมินพูดไม่เกินไปแน่ๆครับ เจ้ายิมต้องแบกเจ้ากันแน่ๆครับ เพราะดูว่าแกว่งไปแกว่งมาเหลือเกินนะครับ ไม่แน่ใจว่าเอาเวลาไปเข้าทำการตีไก่เยอะหรือเปล่าการไปหรือเปล่าครับ
สิบสามสิบสี่
เจ้ายิมมาเสิร์ฟเองครับ เจ้าแบกจับเมียนยก โอ้โหเกี้ยวไม่อยู่ครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ถ้าเจ้ายิมมาเสิร์ฟนี่บอกเลยว่าลูกเสิร์ฟของเจ้ายิมมีอำนาจล้างผลาญเยอะมากๆครับ พอๆกับลูกเสิร์ฟของเจ้ากันนะครับให้ความคมของเจ้ายิมเนี่ยเหนือกว่าเจ้ากันประมาณสิบต่อเก้าครับ ดีกว่านิดหน่อยครับ
สิบห้า สิบสาม
เสิร์ฟดีกันทั้งคู่ครับ เจ้าแบ็คนะครับขออภัยครับเป็นเจ้ายิมเจ้าแบ็คนะครับเจ้าแบ็คเดินนะครับจิตวิทยานิดหน่อยนะครับ หยอดเจ้ากันจับเจ้ากันอยู่ โอ้โหไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ขอบคุณครับ สวยและยังใจดีนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจากเพจนี้นะครับ อยู่กับผมชายอิสระแอดมินเจ้าสำราญนะครับ ผู้ชิงชนะเลิศนะครับ เทศกาลงิ้วภูเวียงตะกร้อ
สิบสี่
ดับเบิลนะครับรุ่นสังเวียนภายในนะครับ
สิบห้า
สิบสี่ต่อสิบห้าครับเจ้าการเสิร์ฟครับโอ้โหโอ้โหขยำวัดหัวเนตครับ
ชมรมกีฬาสงเปียได้แต้ม
ต้องอย่างนี้เลยครับถ้าเสิร์ฟง่ายเขาก็เตะตายครับ
สิบหก สิบสี่
สิบหก สิบสี่ครับ การจับซ้ายยกมา
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ขอบคุณครับ คู่ขี้สูสีครับสลิสตรีมมิ่งครับ พรุ่งนี้มีรายการอะไรบ้างครับแอดครับ
สิบห้า สิบหก
ป๋าครับพรุ่งนี้จะมีรายการเรียกว่าชิงเงินรางวัลครับเป็นการเตะเดิมพันกันนะครับ พรุ่งนี้ปล่อยครับเป็นการเตะเดิมพันนะครับป๋า
ชมรมกีฬาสงเปียได้แต้ม
ป๋าแซมครับก็คือพรุ่งนี้คือแผลเดี่ยวได้เป็นเจ้ากล้องบูเจอกับทางเจ้าพีซ้ายครับ นะครับคู่เอกของรายการนะครับที่เหลือก็เป็นทางชมรม กีฬาตำบลสงเปือยครับเจอกับทาง ภูเวียงคลับนะครับมีทางศรีบุญเรืองมา
สิบเจ็ด สิบห้า
เป็นแผลเตะเดิมพันครับป๋าพรุ่งนี้ครับ มีรายการประมาณสี่ห้าคู่ครับ ที่เหลือก็เป็นการจีบหน้างานครับป๋าเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะครับป๋าเดี๋ยวหาแผลใส่ให้เตะครับป๋า
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม ภูเวียงสปอร์ตขอเวลานอกครับ
ภูเวียงสปอร์ตขอเวลานอกเลยครับ ต้องบอกว่าตะกร้อเนี่ยครับเป็นไปตามที่คาดการกันไว้เลยนะครับ ว่าทางชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอจะเข้าชิงกับทางภูเวียงสปอร์ตนะครับ แต่ก็ไม่ห่างกันมากครับ ครับป๋าแซมพรุ่งนี้มีรายการเป็นการชิงเงินรางวัลนะครับแต่ก็ชิงเงินรางวัลนะครับ ส่วนยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นตะกร้อแบบเชปากสามสามนะครับเสิร์ฟในคอร์ตครับ แจ้งรายการไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ
หมดเวลานอกครับ
ต้องบอกว่าเวลาที่แอดมินจะได้ไปเดินเที่ยวงานงิ้วเนี่ยก็เป็นพรุ่งนี้เท่านั้นเลยครับที่เขาเตะชิงเงินรางวัลกันนะครับแอดมินก็จะคู่ไหนที่ไม่มันแอดมินก็จะไปเดิน ชิวๆไปปาโป่งบ้างครับเล่น ม้าหมุนชิงช้า อะไรของแอดมินไปเลยครับ
สิบหก สิบเจ็ด
สิบหกต่อสิบเจ็ดครับเจ้าการยังคงจะเสิร์ฟต่อเนื่อง ครับ เรือเปิดหัว โอ้โหตะกร้อแตกครับกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึงครับ โอ้โห
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
เจ้าเมนนึกว่าเจ้าเจ้าแบ็คจะช่วยช้อนไหมครับ
ผู้จัดการทีมครับ
โอ้แต้มกลับมาเท่ากันแล้วครับ เจ้าการมีความมั่นใจขึ้นมาแล้วครับ
สิบเจ็ดเท่า
สิบเจ็ดเท่าครับเจ้าเม่นแตกลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหนึกว่าเจ้าเบคจะตามช้อนครับ อยู่มาโอ้โหพยายามวัดหัวเน็ตครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
โอ้ยแม่ยกนี่ครับไม่ออกค้ำนะครับ ของรักษาต่างๆมาหมดนะครับ
สิบแปดสิบเจ็ด
สิบแปดต่อสิบเจ็ดครับ เจ้าการเปิดหัวครับยกไปเจ้ายิมแล้วเบอร์ลง ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ถ้ายกไปอย่างนี้คือไม่ต้องเกี่ยวครับ เป็นไปได้ว่าแมตช์แรกอาจจะมีการดิวคู่นะครับ ต้องดูที่ลูกเสิร์ฟเจ้ายิมครับ
สิบแปดเท่า
เข้าครับเจ้ายิมเสิร์ฟมาครับยอดโอ้ยน้ำหนักขาดไปหน่อยนึงครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ขาดไปขีดเดียวครับ พรุ่งนี้มีรายการชิงเงินรางวัลนะครับหรือว่าเดิมพันนะครับภาษาบ้านๆเรานะครับ
สิบเก้าสิบแปด
ประกบคู่ในรายการและนอกรายการนะมันจีบหน้างานก็มีหมดนะครับ เจ้าการจับ
เสียครับ
โอ้โห
เสิร์ฟเสียครับภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
เสิร์ฟเสียครับ เจ้าเม่นเสิร์ฟเสีย ถ้าไม่เสียก็เจ้ายิงก็พร้อมสังหารโหดอยู่แล้วครับ
สิบเก้าเท่า
สิบเก้าต่อสิบเก้าครับโอ้โห ได้ไหมครับโยงหลังเจ้าแบ็คเปิดหัวเจ้าเม่นยกไป โอ้โหไม่เกี่ยวครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
อาจจะมีการดิวคู่ตั้งแต่เซตแรกเลยครับ คู่ขี้สูสีสมกับการเป็นคู่ชิงจริงๆครับ กับขานอกนี้ปั่นป่วนเลยนะครับ
แต้มโดยเกม ยี่สิบ สิบเก้า
ยี่สิบต่อสิบเก้าครับ ล็อกไว้ได้ดิวคู่ครับ เอาการจับยกมา โอ้ครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ได้ดิวคู่จริงๆนั่นแต่เซตแรกนะครับโอ้โหโหดสลัดจริงๆครับ
ดิวคู่ ไม่เกินยี่สิบสามครับ
ดิวคู่ไม่เกินยี่สิบสามครับถ้าได้แต้มจากลูกเสิร์ฟถือว่าได้เปรียบครับ เจ้ายิมขอเสิร์ฟเองครับ ยืนท่านี้มองว่าแทงกลางแน่นอนครับ
ยี่สิบ เท่า
แอดมินเดานะครับ นั่นไงครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
เสียดายที่น้ำหนักเกินเยอะไปครับ ที่แอดบอกครับแอดเดาจากท่ายืนนะครับ มองแล้วก็แทงกลางแน่นอนครับลูกนี้ครับ แต่ว่าถ้าวิถีตะกร้อมันลงนี่คือลูกนี้ลงเสียบเอสครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
ยี่สิบต่อยี่สิบครับ เจ้ายิมเปิดเจ้ากันยุกเจ้ายิม เตะตายเหมือนกันครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
เอาละครับแอดมินเราจะท่ายืนนะครับ ดูว่าใครจะเป็นคนเสิร์ฟในลูกนี้ครับ ถ้าเป็นเจ้ากันเสิร์ฟ เดายากครับ
ยี่สิบเอ็ด เท่า
ไม่รู้จะตัดหยอดหน้าขวาหรือจี้ตัวเตะนะครับลูกนี้ครับ นั่นไงครับหน้าขวาจริงครับ เปิดหยอดหน้าขวาจริงครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดต้องล็อกไว้เพื่อลูกแรกสุดท้ายนะครับเจ้ายิมเปิดเจ้ากันยุก ได้เห็นแต้มที่ยี่สิบสามแล้วครับตั้งแต่เซตแรกครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม แต้มในเกม
ถ้าเรายังจำกันได้นะครับแต้มยี่สิบสองต่อยี่สิบสามแต้มเดียวที่ภูเวียงสปอร์ตชนะทีมชมรมกีฬาตำบลสงเปือยบีมาได้คือ
ยี่สิบสอง
เสิร์ฟทัดหัวเน็ตของเจ้ายิมนะครับ
เท่า
ต้องดูว่าเซตแรกจะเป็นของใครนะครับ มาโอ้โหต้องเต้นโอ้ยเซตแรกโอ้ยเสิร์ฟโอ้ยสุดยอดจริงๆครับ แอดมินขอรู้ไม่หายครับ
นักกีฬาหลังเส้นครับ
เซตนั้นเนี่ยเป็นทางทีมเจ้ายิมนะครับที่เสิร์ฟได้นะครับคัดหัวเน็ตลงมานะครับโอ้โห
ผลการแข่งขันในเซตแรก ภูเวียงสปอร์ตชนะ ด้วยคะแนนยี่สิบสามต่อยี่สิบสอง
พลิกไป นำห่างตามสามแต้มกลับมาชนะได้นะครับโอ้โหแม่งโคตรสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ
นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
โหดสลัดจริงๆครับ แชมป์เก่าเที่ยวเหลือเกินครับ แบบนี้จะมาชวนแอดมินเตะนะครับแอดมินไม่เตะนะครับแต่ก็ครับเตะคนนะครับ บอกเจ้ากันกับเจ้ายิมชวนแอดมินเตะนะครับ โอ้โหแม่งโหดสลัดนะครับ
นักกีฬาพัก
ต้องบอกว่า experience ครับประสบการณ์มันช่วยได้จริงๆครับ ประสบการณ์มีค่ามากกว่าใบปริญญานะครับ ความรู้มีค่ามากกว่าทองคำนะครับโอ้โหแบบ ต้องบอกว่าคือแอดมินเนี่ยแจ้งอย่างนี้ครับ คือแต่ก็น้องๆฝั่งทีมชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอเนี่ยพัฒนามาได้ดีจริงๆครับแต่ต้องบอกว่าประสบการณ์ในการเดินสายอย่างเจ้ายิมเนี่ยครับปู เจ้ายิมภูเวียครับชลบุรีและยองครับ เดินสายมาทั่วประเทศครับลาว นะครับ อุดรอย่างนี้ครับซึ่งเปรียบเทียบกับเขาเจ้าเมฆกับเจ้าแบ็คเนี่ยประสบการณ์ในการเดินสายค่อนข้างที่จะน้อยกว่ามากๆครับ เพราะฉะนั้นเกมที่มันมีบีบหัวใจมีมัน มันขี่มันบีบหัวใจมันแบบกดดันอย่างเงี้ยครับความกดดันของทางเจ้ายิมจะน้อยกว่าฝั่งที่ไม่มีประสบการณ์ นะครับแอดมินแจ้งอย่างนี้ดีกว่านะครับ แอดมินไม่ได้เข้าข้างใครนะครับแต่วิเคราะห์แบบแบบที่บอกครับ แอดมินก็วิเคราะห์จากท่ายืนท่าเดินท่าเสิร์ฟนะครับ ที่เห็นนะครับ
นักกีฬาลงสนามครับ
ผมมองอย่างนั้นนะครับแอดมินเตะตะกร้อไม่เก่งนะครับ แต่ว่าก็พอวิเคราะห์ได้นะครับ โอ้โหกุมความได้เปรียบในเซตแรกไปแล้วนะครับจะจบที่เซตที่สองหรือเปล่านะครับ ขานอกปันปั่วเลยนะครับ ความเชี่ยวนะครับประสบการณ์มันช่วยได้จริงๆครับ
ภูเวียงสปอร์ตจะลงส่ง